แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนจะยื่นโอกาสให้กับจาดอนซานโชอีกครั้ง หลังจากมีภาพที่เขากลับมาฝึกซ้อมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นและยังมีการพูดคุยในเชิงบวกกับเอริกเทนฮากอีกด้วย แข้งวัย 24 ปี ถูกแบนจากทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเกิดความขัดแย้งกับเทนฮากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลถูกปล่อยยืมไปอยู่กับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตสโมสรเก่าของเขา และการกลับไปยังเยอรมนีดูเหมือนจะทำให้ซานโชกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็ฉายแววในแชมเปี้ยนลีกจนมีส่วนช่วยให้ดอร์ทมุนด์สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับเรอัลมาดริด อนาคตของซานโชอยู่บนความไม่แน่นอน หลังจากที่เขาต้องถูกปล่อยยืมตัวเป็นการชั่วคราว และสิ้นสุดลงเมื่อต้นฤดูร้อนนี้ และก็มีรายงานบางฉบับ ระบุว่าปีกคนนี้กำลังมองหาความท้าทายใหม่นอกโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ล่าสุดมีภาพซานโชยิ้มแย้มในการฝึกซ้อมก่อนเปิดฤดูกาลที่แคริงตัน และสกายสปอร์ตรายงานว่า ทั้งกองหน้ารายนี้และเทนฮากต่างก็ได้ไตร่ตรองถึงข้อโต้แย้งก่อนหน้านี้ของพวกเขาแล้ว และตกลงที่จะเดินหน้าต่อไป เข้าใจกันว่า อดีตนักเตะจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถลงเล่นให้กับยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นแต่อาจจะไม่ทันในเกมเยือนโรเซนบอร์กในนอร์เวย์ในคืนวันจันทร์ เทนฮากไม่ได้ให้ข้อบ่งชี้ใดๆ ว่าซานโชจะได้รับการต้อนรับกลับมาที่ยูไนเต็ด แต่ชื่นชมฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของกองหน้ารายนี้ ในการเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงในเกมนัดแรกของรอบรองชนะเลิศเมื่อเดือนพฤษภาคม งั้นเรามาพูดแบบนี้กันดีกว่า เมื่อวานนี้เขาเล่นได้ดีมาก และเขาก็เป็นผู้เล่นที่ดีมาก เมื่อวานนี้เขาแสดงให้เห็นว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงซื้อเขามา และเขาแสดงให้เห็นว่าเขามีมูลค่าสูงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องดี ผมดีใจแทนจาดอนกับผลงานเมื่อวาน และเราจะรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต หัวหน้าโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวกับนักข่าวในตอนนั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าซานโชจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในทีมของเอริกเทนฮากได้หรือไม่ ซึ่งถ้าซานโชกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง เขาจะเข้ามาเพิ่มทางเลือกในแนวรุกของทีมได้ และยังเป็นเครื่องพิสูจน์กับการแก้ปัญหาภายในทีมของเจ้าของใหม่ อย่างอินีออสอีกด้วย